เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสวัสดีสบิลัดอีกเช่นเคย Footballs Today นะครับนำท่านผู้ชมมาชมเกมเรียกว่าเป็นการ วิเคราะห์ก่อนเกมนะครับผมสำหรับฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับ วันนี้ฮะโอ้โห แข่งวันนี้แหละนะครับวันนี้แหละนะลงคลิปช้านิดนึงนะครับพอดีว่าผม ไปทำธุระมานะครับสามวันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ลิเวอร์พูลลุ้นถ้วยที่สองครับเชลซีลุ้น ถ้วยแรกในปีนี้นะครับเอ้ยถ้วยที่ถ้วยที่ สอง สามนะครับผมถ้วยที่สามในปีนี้นะครับเชลซีลุ้นเพราะว่าเขาได้ลุ้นซูเปอร์คัพนะครับแล้วก็อ่าฟุตบอลสโมสรโลกก็ได้แล้วนะ ที่อ่าที่บอลสโมสรโลกชนะซูเปอร์คัพชนะเบียร์แล้วนะครับ ก็จะเป็นถ้วยที่สามของเชลซีในปีนี้นะครับแต่ว่าถ้วยแรกในในซีซั่นนะถ้วยแรกในซีซั่น นี้ นี้นะครับใช่ใช่ถูกถูกแล้วฮะ นะครับโอเคลิเวอร์พูลลุ้นถ้วยที่สองนะคาราบาวครับได้ไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีลุ้นทั้งโอ้โหแชมเปี้ยนลีกก็ได้เข้าชิงด้วยนะครับโอเคฝั่งเชลซีก่อนเลยนะครับวันนี้น่าจะแข่งที่เวมบลีย์หรือเปล่าฮะ อ่ะน่าจะเวมบลีย์ฮะ นะครับผู้รักษาประตูผมว่าน่าจะเป็นแมนดี้แน่นอนครับมีเซนเตอร์สามตัวครับโรดิเกอร์ดิเอโกซินวาแล้วก็ อัสปิเลเกตาแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายอาลอนโซครับแบ็กขวาเนี่ยน่าจะไม่มีตัวเลือกนอกจากริสเจมนะครับตรงกลางเนี่ยสองตัวเนี่ย ยากนะถ้าถามผมเนี่ย อ่าผมว่าจอรินโยกับกองเต้ กองตองเต้น่าจะพร้อมนะครับสามแนวหน้าเนี่ยน่าจะมี คริสเตียนโปลิซิต คายฮาวเวสแล้วก็โรเมรูลูกากูเล่นกองหน้าตัวเป้านะครับโอ้น่ากลัวนะลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้เลยนะครับลูกากูเนี่ยกลับไปยิงสองลูกตอนเจอวูฟนะครับแล้วก็โอ้โหก็ไม่เสียประตู ตอนที่เพิ่งมาชนะนอริชนะครับน่าจะนอริช สามศูนย์ ก็ไม่เสียประตูนะครับ ไปฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างผู้รักษาประตูผมว่าอาริซอนแน่นอนครับเซนเตอร์ฟานไดกับโกนาเต้ครับแบ็กซ้ายเนี่ยโรเบอร์สันแบ็กขวาเทรนต์ชัวร์ๆเลยนะครับตรงกลางสามตัวน่ะเฮนเดอร์สันครับฟาบินโญแล้วก็ติเอโกอากันตาร่านะครับสามแนวหน้าไม่น่าจะยากครับ ดิอาสโจต้าและโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโอ้โหน่ากลัวเชลซี ประมาทไม่ได้สุดๆเลยนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะวัดกันที่เทคนิคของทั้งของทั้งสองคนสำหรับโค้ชเยอรมันทั้งเจเกนคอฟแล้วก็โทมัสทูเคิลนะครับ ผมว่ามาดวลด้วยความผิดพลาดของแต่ละทีมเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะว่าอาจจะเกรงกันแต่ผมว่าสู้ด้วยเทคนิคฮะ สู้ด้วยเทคนิคสนุกเลยฮะบอกเลยนะครับ สกอร์นะครับสกอร์ผมเดาว่า ยังไม่เดาดีกว่าฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่แต่ละทีมเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็สิ่งที่แต่ทีมไหนเนี่ยเออทำได้ดีแล้ว มันอาจจะผิดพลาดในแมตช์นี้ได้นะครับ อย่างลิเวอร์พูลหนึ่งเลยครับ ความผิดพลาดในแนวรับครับ ถ้าเป็นมาติปเนี่ย โอ้โห น่ากลัวฮะ แต่ผมว่านะทุกคนก็ควรจะทุกนักเตะทุกคนทั้งยี่สิบสองคนในสนามเนี่ยรู้อยู่แล้วฮะ ว่าห้ามผิดพลาดแต่ความกดดัน นะครับ อาจจะทำให้ผิดพลาดได้ ของเชลซีเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากพี่พี่ตู้ฮะพี่ตู้นะครับว่าจะยิงได้ไหมฮะพี่ตู้ที่โอกาสลงก็ไม่ได้เยอะนะ ถ้าตัวจ่ายบอลไม่มีฮาวเวสหรือว่าแวนเนอร์นะผมว่าก็ก็ไม่น่าจะบอลไม่น่าจะถึงพี่ตู้นะครับ แต่ผมว่าเป็นคริสเตียนโพลิซิชกับไคฮาวเวสใช่ไหมอ่านะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลครับโอ้โหยิงประตูได้เกือบทุกแมตช์ครับช่วงนี้ ก็ไม่น่าจะห่วงนะก็น่าจะยิงได้เหมือนเดิมนะครับ โอ้ข้อดีของเชลซีเลยตอนนี้นะครับ ก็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 อะไรล่ะฮะ ก็ยิงประตูเหมือนกันฮะ <laughs> ก็เห็นยิงกันทุกแมตช์นะครับ โอ้โหสองทีมนี้เป็นทีมทำลายประตู เพราะอย่างแมนซิตี้เดี๋ยวเกมรับเขาดีมากนะครับ แต่อย่าง โอ้โห นี่คือแบบรุกสุดๆอ่ะ มันครับผมได้มา rematch อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคาราบาวครับเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลชนะจุดโทษไป แต่ต้องดูว่าจะถึงจุดโทษอีกไหมครับผมวันนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ สกอร์ผมว่า ลิเวอร์พูลชนะจุดโทษอีกแล้ว <laughs> น่าจะเสมอในเวลาน่าจะกินกันไม่ลงหรือไม่หนึ่งหนึ่งนะผมว่าหนึ่งหนึ่งเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ